오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아.
ขณะนี้ค่ะ เราน่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ เราจะขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอนะคะ One School One Product ของโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีในชื่อกิจกรรม Resin Story
ประณีตศิลป์เป็น Resin Story เพราะเรามีเรื่องวันเก่าให้เล่าถึง
เศษดอกไม้มิไร้ค่าแต่ตราตรึง เป็นดังหนึ่งความทรงจำย้ำเตือนใจ
เรียงประดับจับประสมระดมคิด พลิกวิกฤตขยะล้นเป็นผลใหม่ เพิ่มมูลค่าเลิศล้ำไม่ซ้ำใคร สร้างอาชีพก้าวไกลให้ผู้คน สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญากรกองแก้ว ชื่อเล่นชื่อปันปัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงภัทรพรอารมณ์ชื่น ชื่อเล่นชื่อปังหยา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนาดาเห่งบางแค ชื่อเล่นชื่อไอติม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ OSOP Resin Story ค่ะ Resin Story ที่มาก็คือ เนื่องจากโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี ให้ความสำคัญด้านการบริหารจัดการขยะในโรงเรียน โดยเฉพาะพิธีไหว้ครู วันปัจฉิมป.6 ครูและบุคลากรอื่น ๆ ที่ได้ดอกไม้ไป ดอกไม้พวกนี้จะส่งผลก่อให้เกิดขยะในโรงเรียน เราจึงนำมาเพิ่มมูลค่านำมาเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือเรซินสามารถทำเป็นพวงกุญแจถาดรองแก้วน้ำได้ค่ะ และจากที่พวกหนูสังเกตมา ดอกไม้เหล่านี้สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ได้ พวกหนูจึงได้ปรึกษากับคุณครูในโรงเรียนค่ะ
และเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ เราจึงนำเศษดอกไม้แห้งมาทำเป็นเรซิน story เรซิน story คือการเก็บเรื่องราวความประทับใจต่างๆ ลงไปในชิ้นงานหนึ่ง เรียกว่าชิ้นงาน handmade มีหลากหลายประเภท เช่น ของใช้เครื่องประดับต่างๆ ค่ะ
และที่สำคัญเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ ที่ได้ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนมีทักษะประสบการณ์ และสามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นอาชีพและรายได้ระหว่างเรียนได้ค่ะ จุดประสงค์ 1. เพื่อสนองต่อพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 การมีงานทำมีอาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การทำงาน 2. เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของเศษวัสดุเหลือใช้ ที่สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ 3. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะประสบการณ์ และสามารถพัฒนาต่อยอดให้เป็นอาชีพและรายได้ระหว่างเรียนได้ 4. เพื่อเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีค่ะ
และพวกเราเป็นสมาชิกในชมรมเศรษฐีน้อยร้อยเรียงคุณธรรม พวกเราจึงใช้โอกาสนี้พัฒนาและฝึกฝีมือ ให้เป็นรายได้ในระหว่างเรียนต่อไป ขั้นตอนในการทำมีดังนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. เรซิน 2. สารเร่งแข็ง 3. แม่พิมพ์ 4. ถ้วยผสม 5. ไม้คนเรซิน 6. สีผสมเรซิน 7. วัสดุตกแต่ง 8. ถุงมือค่ะ
วิธีการทำ 1. ผสมเรซินในอัตราส่วนที่ถูกต้องและใส่สีผสมเรซินลงไป 2. เทเรซินลงในแม่พิมพ์อย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศ 3. รอเรซินแข็งตัวใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง และ 4. แกะออกจากแม่พิมพ์และเคลือบเงาตามใจชอบของออเดอร์ลูกค้าค่ะ
การนำไปใช้เป็นของชำร่วยผู้ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน คณะศึกษาดูงาน และสามารถใช้เป็นของขวัญให้กับบุคคล เนื่องในโอกาสต่างๆได้ค่ะ
การจำหน่ายวางจำหน่ายในสหกรณ์โรงเรียน และยังมีนักเรียนผู้ปกครองและผู้ที่สนใจสั่งซื้อ ในการจำหน่ายพวกเราจะมีการศึกษาต้นทุนการผลิต และทำบัญชีรายรับรายจ่าย โดยใช้โปรแกรม Excel ซึ่งหนูจะขอยกตัวอย่างชิ้นงานนี้ เราจะคิดต้นทุนกันดังนี้ค่ะ
ชิ้นนี้เราจะจำหน่ายในราคา 20 บาท ประกอบด้วย 1. ห่วง 1 บาท 2. ตะขอ 1 บาท 3. เรซิน 5 บาท 4. ซองใส่ 1 บาท 50 สตางค์ 5. ของตกแต่งด้านใน 1 บาท และ 6. ค่าแรง 5 บาท ค่ะ เราจะคิดต้นทุนเป็น 14 บาท 50 สตางค์ คิดเป็น 72.5% ค่ะ และกำไรของเรา 5 บาท 50 สตางค์ เราจะคิดเป็น 5 บาท เราจะคิดเป็น 27.5% ค่ะ
สินค้าชิ้นนี้เราจะจำหน่ายในราคา 39 บาทค่ะ ต้นทุนประกอบไปด้วย 1. ตะขอ 1 บาท 2. ห่วงสีทอง 8 บาท 3. เรซิน 5 บาท 4. กล่องกระดาษ 3 บาท 5. ของตกแต่งด้านใน 1 บาท 6. ค่าแรง 5 บาท 7. ผู้ตกแต่ง 3 บาท รวมต้นทุนเป็น 26 บาท เราจะคิดเป็น 66.67% ค่ะ กำไรเท่ากับ 13 บาท เราจะคิดเป็น 33.33% ค่ะ
การเผยแพร่ โดยการจัดงานนิทรรศการ OSOP Exhibition สานฝันสู่อาชีพที่ยั่งยืนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 ค่ะ
1โรงเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ Resin Story ส่งผลให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ ความคิดสร้างสรรค์ สามารถบันทึกเรื่องราวความทรงจำของตนเอง ลงในชิ้นงานนั้นได้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และที่สำคัญยังสามารถนำมาพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีค่ะ
อันนี้จะเป็นพยาบาลของโรงเรียนเรานะคะ ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์เราไปแขวนไว้ที่กระเป๋าพยาบาล เพื่อเป็นการเรียงลำดับกระเป๋าพยาบาลค่ะ
และอันนี้นะคะเป็นสร้อยคอเราได้นำดอกไม้มาทำเป็นเครื่องประดับของขวัญแทนใจสามารถให้กับคนที่เรารักได้ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นคำตั้งโต๊ะค่ะ เราจะเลือกคำที่มีคนสนใจนะคะ เช่นคำว่าเลิฟเราสามารถเอาไปให้คนที่เรารักได้ค่ะ
ต้องซื้อแล้วล่ะ
และอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าของเราที่ทำมาจากดอกกล้วยไม้ค่ะ อันนี้นะคะยังไม่มีการวางจำหน่ายนะคะ เราทดลองทำก่อนค่ะ และสุดท้ายนี้ใครที่สนใจสามารถไปซื้อได้ที่บูธของโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีนะคะ
Pre-order ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เดี๋ยวสน.พรพิมลสั่งจองกระเป๋ากล้วยไม้นะคะ
ต้อง pre-order นะครับนะ pre-order เท่านั้นนะฮะตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอเป็นลำดับต่อไปได้เลยนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับลูกครับ
빠진 난 얘기야. 날 웃음 질 수 있게 해줘요.